คุณผู้ชมคะสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอนนะคะได้ออกประกาศเตือนค่ะว่าไอร์แลนด์เหนือตอนนี้ได้มีการยกระดับการแจ้งเตือนภัยคุกคามจากการก่อการร้ายนะคะจากระดับสามขึ้นมาเป็นระดับสี่ค่ะก็เลยแจ้งเตือนว่าให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในไอร์แลนด์เหนือหรือว่ากำลังจะเดินทางไปใช้ความระมัดระวังกันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมก็คือวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนายคริส ฮีตัน แฮร์ริสรัฐมนตรีกระทรวงไอร์แลนด์เหนือนะคะได้ประกาศยกระดับแจ้งเตือนภัยคุกคามจากระดับสามที่มีความเป็นไปได้จะเกิดจากการโจมตีขึ้นมาเป็นระดับสี่ค่ะคือเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการโจมตีโดยเป็นผลจากการประเมินสถานการณ์ของหน่วยข่าวกรองภายในประเทศของสหราชอาณาจักรหรือว่าที่ประเทศอังกฤษนะคะจากเหตุการณ์ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อเด็กและประชาชนในพื้นที่สาธารณะค่ะ
พักกันก่อนสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้ศูนย์ผู้อพยพชายแดนเม็กซิโกสหรัฐล่าสุดนั้นพบผู้เสียชีวิตแล้วสามสิบเก้ารายครับ